ความหวังคือพลังที่เปลี่ยนชีวิตได้
ความหวังเปลี่ยนชีวิต
เรื่องของความทุกข์ใจ ท้อใจ เหนื่อยล้า หมดแรง เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ เป็นธรรมชาติของชีวิตค่ะ แต่ที่สำคัญนะคะ อย่าท้อใจจนหมดหวัง สิ้นหวัง เพราะจะทำให้การก้าวต่อไปของเรานั้น มันจะยากลำบากมากขึ้นค่ะ ซึ่งจะต้องใช้พลังแห่งความหวัง เป็นตัวช่วยที่จะเปลี่ยนความหมดหวัง เป็นความหวังใหม่นะคะ ลุกขึ้นมานะคะ สร้างชีวิตใหม่ในวันใหม่ เดือนใหม่ หรือปีใหม่ค่ะ การสร้างชีวิตใหม่ ไม่ว่าจะวันไหนวันไหนนะคะ เราก็สร้างได้ค่ะ สร้างจากความล้มเหลวสู่ความสำเร็จ ขอองค์พระเยซูคริสต์ พระเจ้าแห่งความหวัง ทรงปลอบโยน เล้าโลมจิตใจท่าน และทรงช่วยท่านให้หลุดพ้นจากปัญหาโดยเร็วค่ะ ไปฟังกันค่ะว่า ผู้ที่ไม่ใช่คริสตชน ซึ่งเขาไม่ได้เชื่อในพระเจ้านั้น เขาดำเนินชีวิตฝากความหวังไว้กับอะไรหรือไว้กับใคร
ความหวังทั้งหมดเนี่ย ถ้าพูดถึงก่อนหน้านี้ผมอาจจะฝากไว้กับบุคคลอื่นนะครับ ตอนก่อนหน้านี้อาจจะรู้สึกว่ายังไม่โตนะครับ ยังอาจจะต้องขอเงินคุณพ่อคุณแม่ หรือว่ามีได้จากคนอื่นบ้าง แต่ตอนนี้ความหวังทั้งหมดเนี่ยไม่ได้อยากจะคาดหวังกับคนอื่นแล้วนะครับ อยากคาดหวังกับตัวเองนะครับ ว่าตัวของเราเนี่ยสามารถพัฒนาไปได้จนถึงรูปแบบไหนนะครับ สามารถสร้างรายได้ได้ถึงรูปแบบไหน
ถ้าวันนี้นะคะ ใครกำลังรู้สึกท้อแท้ รู้สึกว่าตัวเองล้มเหลว อย่าเพิ่งยอมแพ้นะคะ ล้มบ้าง ผิดพลาดบ้าง มันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ แต่ให้เราลุกขึ้นมา เรียนรู้แล้วไปต่อค่ะ ความล้มเหลวไม่ได้หมายถึงการสิ้นสุดของชีวิต แต่หมายถึงโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ และสร้างชีวิตใหม่ เมื่อเรายอมรับความล้มเหลว เรียนรู้จากมัน ตั้งเป้าหมายใหม่และเริ่มต้นใหม่ด้วยความมั่นใจ เราจะสามารถสร้างชีวิตใหม่และประสบความสำเร็จได้ในที่สุดค่ะ
สำหรับคนที่อาจจะยังไม่รู้จักพระเจ้า หรือว่ายังไม่ได้เชื่อในพระเจ้านะคะบลูเองก็อยากจะให้กำลังใจนะคะ ว่าบลูเคยเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยไม่เชื่อในพระเจ้ามาก่อน แล้วตอนนั้นก็เจอปัญหาไม่ว่าจะเป็นนิสัยส่วนตัวที่เปลี่ยนไม่ได้หลายอย่าง รวมถึงภาวะครอบครัวที่เจอทั้งหนี้สินเกือบ ยี่สิบ ล้าน เจอทั้งความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ไม่ดี เจอหลายอย่าง รู้สึกชีวิตว่างเปล่า มีปัญหามากมายเข้ามารุมเร้า แต่ว่าเมื่อได้มารู้จักพระเจ้าก็ต้องยอมรับเลยค่ะว่าพระเจ้านี้เนี่ยเป็นความหวังเป็นคำตอบเนาะ แล้วก็เป็นพระเจ้าที่เข้ามาช่วยเหลือในทุกๆเรื่อง หนี้สินก็ได้รับการช่วยเหลือนะคะ ปัญหาความสัมพันธ์ในครอบครัว พระเจ้าก็ประทานความรักเข้ามาให้ รวมถึงนิสัยหลายอย่างที่เราเปลี่ยนไม่ได้ด้วยตนเอง พอมารู้จักพระเจ้าก็เปลี่ยนได้ ชีวิตก็มีความหวังจนมาถึงทุกวันนี้ แล้ววันนี้ทั้งตัวบลูเองและครอบครัวเราก็ได้เปิดใจต้อนรับพระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วเราก็มีความหวังในการใช้ชีวิตในทุกๆวัน เรายังเจอปัญหาเรายังเจออะไรหลายอย่าง แต่ทุกๆ ครั้งที่เราเจอเราอธิษฐานกับพระเจ้าได้ แล้วพระเจ้าก็เป็นความหวังเป็นความช่วยเหลือที่พร้อมในยามยากลำบาก ถ้าวันนี้นะคะกำลังเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่ในชีวิต ก็อยากให้รู้ว่าจริงๆแล้วชีวิตของเรามีความหวังได้นะคะ มีผู้หนึ่งที่รักเราคือองค์พระเยซูคริสต์และช่วยเราได้อย่างแน่นอนค่ะ พระเจ้าเป็นความหวังแล้วก็ไม่มีอะไรเลยที่เป็นไปไม่ได้สำหรับพระเจ้า ถ้าเราเชื่อพระเจ้า เราก็มีชีวิตที่มีความหวังได้ ถ้าในมนุษย์เรามีความจำกัดนะคะ ครอบครัวเราจำกัด ชีวิตเราจำกัด แต่ในพระเจ้าทุกสิ่งไม่จำกัดอะไรก็เป็นไปได้
เมื่อชีวิตมีปัญหา เมื่อพายุโถมเข้าใส่ ความหวังทั้งหัวใจ ขอฝากไว้ที่พระองค์ พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ต้องเดินอยู่ลำพัง ชีวิตคือความหวังในพระองค์